การศึกษาพัฒนาชาติ ประเทศชาติของเราจะเจริญหรือเสื่อมลงนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการศึกษาของประชาชนแต่ละคนเป็นสำคัญ ผลการศึกษาอบรมในวันนี้จะเป็นเครื่องกำหนดของชาติในวันข้างหน้า ท่านทั้งหลายจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านออกไปเป็นครู ท่านต้องพยายามทำหน้าที่ของท่านให้สำเร็จโดยสมบูรณ์ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตวิทยาลัย วิชาการศึกษาประสานมิตร 2 ธันวาคม 2508 ที่ข้าพเจ้าน้อมนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเสมอมา เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางสาวปวีกร คลังคล่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางราภา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 ผู้เสนอพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดปัตตานี ประจำปี พ.ศ. 2567 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2547 รวมอายุราชการ 20 ปี 1 เดือน โรงเรียนบ้านบางราภาตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เป็นพื้นที่ห่างไกล เสี่ยงภัย พื้นที่ที่มียาเสพติดแพร่ระบาด มีปัญหาความยากจน ระบบสาธารณูปโภค ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาระหว่างโรงเรียนในเมืองกับในชนบท ต้นทุนทางความรู้และฐานะของผู้ปกครอง ประกอบการรู้ไม่เท่าทันสื่อ ทำให้การพัฒนาการศึกษามีความยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตามนับเป็นความท้าทาย ให้ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น มีความหวังที่จะเห็นเด็กๆ ในชนบทอ่านออกเขียนได้ มีโอกาสทางการศึกษา โดยทุ่มเททรัพย์กำลังด้วยความขยันหมั่นเพียร เสียสละ วิริยะ อุตสาหะ อดทน มุ่งมั่น ด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา 10 ปี ที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านบางราภา ข้าพเจ้าได้พัฒนาโรงเรียนทางด้านกายภาพและคุณภาพ ด้วยความหวังที่จะจุดประกายให้นักเรียนในชนบทได้เห็นความสำคัญของการศึกษา ให้และสร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนานักเรียนในทุกมิติ ทั้งทางด้านวิชาการ ทักษะชีวิต ด้านคุณธรรมจริยธรรม สร้างภูมิคุ้มกันเรื่องยาเสพติด การหวงแหน และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้ยั่งยืน โดยสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันพัฒนานักเรียนและชุมชน เช่น จังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปัตตานี ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานี สถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองจิก โรงพยาบาลส่งเสริมคุณภาพประจำตำบลท่ากำชำ องค์การบริหารส่วนตำบลท่ากำชำ สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปัตตานี เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทุกมิติ ข้าพเจ้ายึดหลักการครองตน ครองคน ครองงาน และการปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพเจ้ายึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง จนโรงเรียนได้รับการพัฒนาทางด้านโรงเรียน ครูและนักเรียน ผู้บริหาร และมีผลงานเชิงประจักษ์มากมายดังนี้ รางวัลผู้บริหาร รางวัลสตรีดีเด่นระดับชาติ ด้านการพัฒนาสังคม รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เสมาพักรักชายแดนใต้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ประเภทผู้มีผลงานโดดเด่น ด้านการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดปัตตานี รางวัลครูดีศักดิ์ศรีแห่งปัตตานี ประจำปี พ.ศ. 2567 รางวัลครุสภา ประจำปี 2567 รางวัลเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับชาติ รางวัลเหรียญทองระดับภาคใต้ ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 รางวัลเหรียญเงิน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ระดับภาคใต้ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 รางวัลระดับดีเยี่ยม ประกวดกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับภาคใต้ ชนะเลิศการประกวดกิจกรรมการถอดบทเรียน Best Practice ผู้อำนวยการโรงเรียน โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านครุชนคนคุณธรรม ด้านนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหาร ปีการศึกษา 2566 ระดับดีเยี่ยม ผู้ปฏิบัติหน้าที่นิเทศจิตอาสาประจำเขตพื้นที่การศึกษา โครงการจัดการเรียนรู้ Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่คุณภาพไทยแลนด์ 4.0 โดยยึดหลักศาสตร์พระราชา รางวัลการประกวดผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้โดยเทคโนโลยีดิจิทัล และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย รางวัลสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ระดับภาคใต้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับภาคใต้ รางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่ 1 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ผ่านการประเมินรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย และประถมศึกษา รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ระดับภาคใต้ สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหาร คุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา รางวัล IQA Award ระดับดีเด่นขนาดกลาง ประจำปี 2565 ระดับยอดเยี่ยมประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กระดับชาติ รางวัลอีโคสคูลจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย ผลงานครูผู้สอน รางวัลครูดีเด่น รางวัลเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประจำปี พ.ศ. 2568 ระดับภาคใต้ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับชาติ และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย ผลงานนักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี 2565 และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจที่จะเป็นฟางเฟืองเล็ก ๆ ที่ช่วยในการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวบ้าน ลดความเหลื่อมล้ำ ลดปัญหาความยากจน สร้างความสุข และส่งผลให้เกิดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพ เพื่อก่อให้เกิดความสันติและความสงบสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ